ด่วน Bitcoin ส่อแวววิกฤตหลังสัญญาณสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนปะทุขึ้นอีกครั้ง เกิดอะไรขึ้นกับตลาด Crypto กันแน่ ทำไมข่าวนี้ถึงส่งผลกระทบอย่างรุนแรง มาเจาะลึกสถานการณ์ล่าสุดไปด้วยกันครับ สถานการณ์ไม่สู้ดีนักสำหรับนักลงทุน Crypto ราคา Bitcoin ร่วงลงอย่างน่าใจหายเกือบจะหลุดระดับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐไปแล้วครับสาเหตุหลักๆมาจากปัจจัยภายนอกนั่นก็คือการยืนยันจากอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าสหรัฐกำลังเข้าสู่สงครามการค้ากับจีนอย่างเป็นทางการซึ่งข่าวนี้สร้างความผันผวนอย่างมากในตลาดการเงินทั่วโลกรวมถึงตลาดคริปโตเคอร์เรนซีด้วยณเวลาที่เขียนบทความนี้โปรดทราบว่าราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา Bitcoin มีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งลดลงราว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และถ้ามองย้อนกลับไปในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาจะพบว่าราคา Bitcoin ลดลงไปแล้วกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นี่ถือเป็นการปรับตัวลงที่ค่อนข้างมาก ซึ่งสร้างความกังวลให้กับนักลงทุนหลายท่าน ที่มาของความกังวลนี้เริ่มต้นจากในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเมื่ออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาประกาศยืนยันอย่างชัดเจนว่าสหรัฐกำลังอยู่ในสงครามการค้ากับจีนอย่างเป็นทางการซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่เขาเคยขู่ว่าจะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนทุกประเภทถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้การขู่ขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าสินค้าที่นำเข้ามาอาจมีราคาสูงขึ้นเป็นเท่าตัว ซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากต่อผู้บริโภคและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าสินค้าจากจีน แต่เดี๋ยวก่อนนี่อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของความผันผวนนักวิเคราะห์หลายคนมองว่าสงครามการค้าที่เกิดขึ้นนี้อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกในระยะยาวทำให้เกิดความไม่แน่นอนและนักลงทุนอาจหันไปถือสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่าเช่นทองคำหรือเงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งอาจส่งผลให้เงินทุนไหลออกจากตลาด Crypto ได้ ในส่วนของ Ethereum เองก็ยังคงแกว่งตัวอยู่ที่ช่วงต้น สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐโดยณขณะที่รายงานราคา Ethereum อยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐลดลงราว สองเปอร์เซ็นต์ ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาซึ่งถือว่ายังคงทรงตัวได้ดีกว่า Bitcoin เล็กน้อย สำหรับ Altcoins Cryptocurrency อื่นๆนอกเหนือจาก Bitcoin และ Ethereum ส่วนใหญ่ยังคงปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยมี เอส เอ็น เอ็กซ์ นำทีมร่วงลงไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วย Aster เต่าและเค้กที่ลดลงราว สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับซึ่งแสดงให้เห็นว่าตลาด Altcoin ยังคงมีความผันผวนสูงและมีความเสี่ยงมากกว่า Bitcoin และ Ethereum โดยรวมแล้วมูลค่าตลาดรวมของคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดลดลงราว หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามจุดเจ็ดหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ดัชนี Fear Greed Index จากเว็บไซต์ alternative dot me ซึ่งเป็นดัชนีที่ใช้วัดความกลัวและความโลภของนักลงทุนในตลาด Crypto ก็อยู่ในระดับกลัวที่ ยี่สิบแปด คะแนนซึ่งบ่งชี้ว่านักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงมีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในตลาด แล้วเราควรทำอย่างไรในสถานการณ์เช่นนี้นี่เป็นคำถามที่นักลงทุนทุกคนต้องถามตัวเองครับบางคนอาจมองว่านี่เป็นโอกาสในการซื้อ Bitcoin ในราคาที่ถูกลง Buy the Dip ในขณะที่บางคนอาจเลือกที่จะขายออกไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยง Cut Loss การตัดสินใจลงทุนขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้และเป้าหมายการลงทุนของแต่ละบุคคล ประเด็นที่น่าสนใจคือ สงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนจะส่งผลกระทบต่อตลาด Crypto ในระยะยาวอย่างไร และเราควรปรับกลยุทธ์การลงทุนของเราอย่างไรให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป นี่เป็นคำถามที่ยังไม่มีใครสามารถตอบได้อย่างแน่นอน และเป็นสิ่งที่นักลงทุนทุกคนต้องติดตามและวิเคราะห์อย่างใกล้ชิด รายงานและเรียบเรียง สหรัฐชตราพงศ์เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ Better Trade สองพันยี่สิบห้า ปลดล็อกความคิดพิชิตโอกาสฉลาดลงทุน ลงทะเบียนร่วมงานได้ที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เซอร์พิวเทอร์ ดอท คอม สแลช อี สแลช เบทเทอร์ ขีดเทรด ขีดสองศูนย์สองห้า คำถามชวนคิด คุณคิดว่าสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนจะส่งผลกระทบต่อตลาด Crypto ในระยะยาวอย่างไร และคุณมีกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรในสถานการณ์เช่นนี้ มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยครับ